หลังจากที่ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย ได้ประกาศแจ้งนัดหมายฉีดวัคซีนใหม่สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี จากคิวเดิมช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม เป็น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้ลงพื้นที่สำรวจจุดฉีดวัคซีนของไทยร่วมใจ ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย SCB สำนักงานใหญ่รัชโยธิน และเซ็นทรัลลาดพร้าว พบว่าหยุดให้บริการซึ่งเป็นไปตามประกาศประชาสัมพันธ์ของทางไทยร่วมใจ ที่มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการเลื่อนฉีดวัคซีนไว้ จากการลงพื้นที่ที่ SCB สำนักงานใหญ่รัชโยธิน ก็ยังคงพบว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งเดินทางมาที่จุดฉีดเพื่อเข้ารับบริการตามการนัดหมายเดิมโดยสามารถ walk in ได้ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ทั้ง สิบสอง จุดของไทยร่วมใจประกอบด้วย SCB สำนักงานใหญ่ เอส ซี จี บางซื่อ โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลเวิลด์ สามย่านมิตรทาวน์ โลตัสพระรามสี่ เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สยามพารากอน เดอะมอลล์บางกะปิ และเดอะมอลล์บางแค โดยสามารถประสานหรือสอบถามสายด่วนวัคซีนได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าหนึ่งหก ส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่จองคิวทางโทรศัพท์ไว้นั้น สามารถเข้ารับฉีดวัคซีนตามการนัดหมายได้ดังเดิม ซึ่งวัคซีนที่ประชาชนจะได้รับของไทยร่วมใจ เข็มที่หนึ่งคือวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งนี้ในส่วนของหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป หากประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีน สามารถ walk in ได้ทันที โดยไม่ต้องลงทะเบียน เพียงแค่นำใบฝากครรภ์หรือใบรับรองการตั้งครรภ์จากแพทย์ พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงณจุดฉีดของวัคซีนได้ทันทีจากนั้นทีมข่าวจึงได้เข้าไปพูดคุยสอบถามกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทราบว่ามีบ้างที่ประชาชนเดินทางมายังจุดฉีดเพื่อเข้ารับบริการฉีดวัคซีน เนื่องจากไม่ทราบว่ามีการเลื่อนการฉีด แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ข้อมูลไปว่าหยุดให้บริการ ซึ่งจะกลับมาให้บริการใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ตามที่ไทยร่วมใจได้ประชาสัมพันธ์ออกไป